สวัสดีครับอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมก็ มาออกมาแต่เช้าเลยนะครับ มาต่อนกนะครับมาหาหมายด้วยนะครับ ครับนกขันอยู่นู่นนะครับ ในพุ่ม เลยต้นนึงแห้งๆไปนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียงคูกันอยู่เลยนู่นไปประมาณสักร้อยเมตรนะครับ แล้วก็อยู่ในป่าฝั่งนี้นะครับ ก็มีนะครับ มีขันอยู่ ตัวหนึ่งเสียงใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงหลิ่วนะครับ ยังไม่ได้ยินเสียงหลิ่วนะครับ นี่ครับมีเสียงใหญ่ๆตัวหนึ่งอยู่นี่อีกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งเลยนะครับ นี่เจ้าเพชรนรสิงห์นะครับผมขึ้นข้างหลังเลยนะครับผม นะครับไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ เพชรนรสิงห์อยู่ต้นนี้นะครับ นี่นะครับเสียงเพชรนรสิงห์นะครับดังลึงนกอยู่นะครับ โหนกเยอะนะครับ อยู่อยู่บริเวณที่ผมอยู่นี่ ประมาณสี่ห้าตัวเลยนะครับแต่ไม่เข้าร่วมยังไม่เข้าร่วมนะครับผม นี่ครับผม เพชรนรสิงห์ก็ดึงอยู่นะครับ นกไม่ยอมเข้าร่วมนะครับ ดูครับดึงครับ ขันละงมป่าเลยนะครับนกนะครับเยอะมากนะครับ แต่ไม่ยอมเข้าร่วมต้นนะครับ นะครับละงมป่าเลยครับผม เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โหรอตั้งนานครับ แล้วก็ไม่ได้ติดไมค์ด้วยนะครับผม ไม่ได้ติดไมค์ครับผม เจ้าเพชรนรสิงห์ทำได้ครับ เก็บนกเหนียวครับผม ผมไม่ได้ติดไมค์นะครับ ไมค์ ที่พูดก็จะออกประมาณกล้องนี่แหละครับ ในในในกล้องนะ เป็นไมค์ของกล้องนะครับ เดี๋ยวผมเก็บนกก่อนครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มครับ เสร็จเจ้าเพชรนรสิงห์ครับ เพชรนรสิงห์ทำได้ครับ หลังจากที่เออ เพชรสิงห์ขอน เก็บเฉลยตัวแรกไปนะครับ เพชรนรสิงห์ก็เก็บตัวที่สองอีกครับ สุดยอดครับผม นี่ครับ เหนียวเหมือนกันนะครับ ประมาณเกือบชั่วโมงครับนกนะครับ เป็นนกป่า อ่าบ่อหินนะครับ เหนียวนะครับ วันนี้เหนียวมากครับนกครับ ครับจะหลุดซะมั้งครับเนี่ย ครับ เหนียวจริงๆครับนกตัวนี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับ เพชรนรสิงห์ครับ ทำงานได้แล้วครับ นี่ครับแต้มที่สองครับ วันนี้นะครับ เป็นเฉลยเจ้าเพชรนรสิงห์นะครับ โอ้ ตัวนี้ยังเหนือเลยครับ ชั่วโมงกว่าเลยครับ เกือบลงนะครับ ถึงจะลงนะครับ ผมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ ไม่ได้ตั้งไมค์นะ ติดกล้องนะครับ ก็ตั้ง เอ่อ มองไม่ชัดนะครับ ตอนที่ติดนะครับ แต่ก็พอเห็นนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เฉลยเจ้าเพชรนรสิงห์ครับ ตัวนี้เสียงใหญ่นะครับ มีคารมนะครับ เสียงใหญ่มีคารมครับ เฉลยเจ้าเพชรนรสิงห์ครับผม ผมมาเจอเครือไม้สวยเลยครับ นี่ครับ เป็นเครือ เถาวัลย์นะครับ หนักก็น่าถ้าแห้งก็น่าจะเบานะครับ เพราะมีอันแห้งที่ผมเห็นอยู่นะครับ เบานะครับ ไม่รู้จะทำ คอนพะเนียดได้หรือเปล่าครับ แต่สวยนะครับ โค้งอย่างสวยเลย เครือเถาวัลย์ครับผม เครือเถาวัลย์ครับ ตัวยังสูงเลยครับ ตัวนี้สวยครับ <coughs> พันรอบ นี่สวยเลยพันรอบนะครับ สรุปครับวันนี้ได้มาสามแต้มนะครับ เจ้าเพชรนรสิงห์ได้หนึ่งนะครับแล้วก็เจ้า เพชร สิงขอนนะครับ ได้มาอีกสองแต้มนะครับ รวมกันเป็นสามแต้มนะครับผม ถือว่าหมานครับนกหน้านี้ต่อยากแล้วก็ผมมาป่า ป่าบ่อหินป่าภูเขาข้างๆภูเขาด้วยนะครับต่อยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวถือว่าหมานครับผม ถือว่าหมานเลยแหละ ว่า ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะครับเหนียวเหมือนกันครับนกครับ ตัวแรก ตัวแรกไม่เท่าไหร่ครับตัวแรก ตัวแรกของเพชรสิงขรนะครับไม่เหนียวครับตอนนั้นนะ เข้ามาแป๊บเดียวครับเหยียบครับ แต่ตัวที่สองของเจ้าเพชรนรสิงห์ตัวของเพชรนรสิงห์นี่ เหนียวมากๆเลยครับ นกก็ขยับยากด้วยนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับมาได้เอาตอนเย็นครับ ห้าโมงครึ่งกับหกโมงเลยครับตัวนี้ก็เหนียวยังอย่างเหนียวเลยครับตัวนี้ครับคู่นี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม